สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามการแข่งขันกับทีม ทนายเอกโรเชเอฟซีครับ
ไม่ใช่ครับอาวอกเลิฟยูครับ เป็นสุรินทร์ ที ที เอส Academy ครับพบกับอาวอกเลิฟยูครับ
ผมเปลี่ยนชื่อให้ตลอด
ใน นี่ครับ
อ๋อ
โปรแกรมเดียวกันครับอยู่ที่ผมครับผมคนเขียนทั้งหมดครับโปรแกรมนี้ครับ
เอาเอาสุริ
เพราะว่าผมจับไมค์แต่เมื่อวานผมดันมาหมดแล้วครับ
ตามบอลนะวิ่งตามบอลนะ ไปขยับหาบอลหาตำแหน่ง
เริ่มการแข่งขันครับรอบแปดทีมครับสิบสองปีคู่นี้
ยื่นมาคนโดยื่นมาคนโดยื่นมาให้กว้าง
ย้อนหลังมาครับ
น้ำหนักเป๊ปน้ำหนักนะ
ที ที เอส Academy ติดอาวอลยู
เอาบอลให้ตรงนี้
ม้วนหลังไปสามสิบใส่กว่าทีมนะครับทุกๆรุ่น
ข้ามเลยคิวเลย
นะครับโดยเฉพาะรุ่น
คิวเล่น
เล็กๆนี่ครับรุ่นเก้าปีสิบสองปีครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่ควบคุมเด็กๆนักกีฬามากันมาทำการแข่งขันครับไปแล้วครับสามสิบทางบอลได้กลางสนาม ทิมหลบจังหวะนี้ ถึงผู้รักษาประตู ที ที เอส ไม่จับบอลห่างตัวไปนี่ครับ
นะ
เดี๋ยวบอลให้อาบอ
คนเดียวคนเดียวรองคนหนึ่งรองคนหนึ่ง
หมายเลขสี่ ไปแล้วครับด้านซ้ายแต่แล้ววิ่งฝั่งซ้ายไปถึงเส้นหลังตกมาหน้าประตู
ไปไป
ผู้รับนะครับ
ไอ้ประตู
โยกหน้าประตูโอ้ เอา
อุ้ยเป๊ก
บอลยังไงครับยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับยังไม่มีสัญญาณครับ
เป๊กเหมือนน้ำหนักขาดขาด
มาแล้วหมายเลขสี่ยิงบอล
ว่าเล่น ว่างมาคิวคิว
ขออภัยครับ
คิวไปข้ามหัวแล้วคิว
ที่เปิดบอลมาด้านหน้ามีใครไหม ติดเอาวอครับหมายเลขสี่
เข้าหนักๆเลยที
ไปที่
เวลาเข้าบอลเนี่ย
ยังม้วนเกี่ยวบอลมาได้ครับหมายเลขสี่ด้านซ้ายไปตรงกลางจับบอลไม่อยู่ครับ ได้บอลที่อาวออาวอสุรินทร์เอสหมายเลขสอง
เออใจเย็นหน่อยนิดนึง
กลางหมายเลขเจ็ดถึงไหม
ประตูประตู
ทีทีเอสหมายเลขสามปังเหลี่ยมยิงให้ลูกออก
จับบอล
มาที่หมายเลขสี่
เนี่
แหมจะดึงบอลหลบปั๊บโดนจิ้มออกไปเลยยังได้อยู่ครับที่
ย ไป ขยับคิ้วขยับ
ทีทีเอสแทงทะลุจังหวะนี้สิบหก
เทพ
ไม่ถึงครับ
เทพชอบ
เต็มเท้าครับ
เอาบอลลง
เอาบอลทะลุถึงหมายเลขหกสุรินทร์ทีทีเอส
เข้าหาบอลเข้าหาบอล
หัวสกัดมาครับเอาว่าสิบเอ็ด ยังหลบไป ได้อยู่ที่สามสิบ สามสิบ โดนแย่งไปกับขานะครับสุรินทร์เอสจิ้มเข้ามา
เทพ
อาว่าหัวกลับคืนหมายเลขสี่เอาบอลลงครับ
เทพอยู่แต่หลังเขาอย่างเดียวเลย
ตั้งบอลใหม่ที่หมายเลขสาม
มาขวาพลิกมา
แหมตักบอลหาตัวครับโดนฉกไม่ได้ครับอาว่าหมายเลขเจ็ด
มา ปิ้นขึ้นมาก่อน ทางไว้
อาว่าเอิบอยู่แทงคิวหลบเข้ามา
ไปหน้าให้เออจับบอล
หมายเลขสี่ด้านขวา
ไม่มีใครเข้าแต่ลงไปได้ลงไปได้
ไปข้างหน้า แนวลึกจังหวะนี้สิบเก้าแตะหลบแล้ววิ่งหนีไปเอาด้านขวา มีใครไหมตรงกลางสิบหกเก้าติดเพื่อนเข้ามาครับ
เบิร์ดแนวลึกแนวลึก
คุณมาที่หมายเลขสามครับ
แนวลึก
โยมาตรงกลาง
เนี่ยเตะมันไม่มีแรงเลย
ติดเอาว่าหมายเลขเจ็ดถึงไหมไม่ถึงเอ้าหมายเลขสามเตะถึงจังหวะนี้เอาว่าใส่ซ้ายโอ้ครับฉกฉวยโอกาสจากการผิดพลาดของผู้ต่อสู้
เฉื่อยไปส่งให้เลย
เตะมุมจังหวะนี้บอลอยู่ไหนครับผู้รักษาประตู
คู่ยังเดินเฉื่อยเฉื่อยเดินทำไมเฉื่อยอ่ะ
ประทุบไว้ก่อน สิบเก้า สิบเก้า ที ที เอส ไปบอลจังหวะนี้ หลบไม่ได้ไหมไม่ได้ครับคือหลังมาที่หมายเลขสี่
จับบอลเงยหน้าแนวลึก หาคอนโด
โดนโฉบไปครับหมายเลขเจ็ด
ช้ามาก
เอาว่าเอาว่าไปตรงกลางไม่มีใครครับ
ช้ามากเลยไม่รู้คิดอะไรอยู่
ปล่อยบอลไหลไปก็ น้ำบ่อยๆครับ อย่าปล่อยให้ เหนื่อยและหอบมากเกินไปครับมาเลยครับหมายเลขเจ็ดแทงมาทางฝั่งซ้ายหมายเลขสี่เติมมาครับฝั่งซ้ายจับเลยซ้ายไปไปตรงกลางหมายเลขเจ็ดได้บอลไม่ได้ครับสิบแปดทีทีเอส
ตามตัววิ่ง ตามตัววิ่ง จับบอลจับบอลให้
การมาให้หมายเลขสี่สี่ให้สิบเก้า
จับบอล
สิบเก้าง่ายโดนแย่งกลับขึ้นไปแต่ยังได้ครับ ที ที เอส มาที่สิบหกด้านหน้าเก็บบอลไม่อยู่ครับอาวอก แต่ ไล่ดิ ครับ มาที่ตรงกลางหมายเลขเจ็ดด้านหน้ามีใครไหมซัดเลยจังหวะนี้เอาไหลแต่งบอลเข้าซ้ายเข้าขวา ใส่ขวาไปนะครับ
ไปที่คอนโด คอนโดยืดออกมาคอนโดยืดออกมา
สุรินทร์ ทีที เอส ขึ้นหลังมา
เล็บเล็บ
ไปด้านหลังครับมองหาเพื่อนมีใครไหมตรงกลางให้สิบเก้าเอาโดนสิบเอ็ดจะได้แล้วใส่ขวาเดียวสองกินจังหวะนี้ติดล็อกยังได้ยิงอีก
นี่เอาตัวใหญ่ไปขู่
หมายเลขสองของฝั่ง บอลลงครับขึ้น
ให้ก่อนเออ
ไปข้างหน้าไม่ได้ขึ้นหลังครับ
หาช่องช่องหาช่อง
ที่หมายเลขสาม
หาช่องพี่บอกไป
ไม่ได้ทำให้
ตรงกลางคิวไปเชื่อม
ห้าห้าให้สิบแปด แปด
ไปขวาปิ้นไปขวาเลย
หาบอลขึ้นมาเองด้านซ้ายและแทงทะลุแนวลึกก็คิด
ให้บอล
ถูกทางครับบางวันก็คิดผิดทาง
ข้ามหัวแล้วใจเย็นจับบอล มาเคาะไป
วันไหนเล่นดีวันนั้นแหละวันถูกทางมาตัดบอลได้ครับ
ไปไปทีม
บอลทะลักออกมา ไม้บังเอาไว้ให้ผู้รักษาประตูอ่าเอาบอลลงได้ครับเอาบอลสกัด
คิวคิว
มาที่หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดล็อกหลบ
บอลแต่ละคน
มีใครไหมพาบอลเข้ามาเองด้านซ้ายเติมมาแล้วครับหมายเลขสี่พาบอลไปอีกแล้วครับฝั่งซ้ายมุมตรงฝั่งซ้ายล็อกหลบ เข้ามาตรงกลางแบกคืนด้านซ้ายมาหน้าประตูมีใครไหมโอ้ บอลทะลุผ่านไปหมดเลยครับมาด้านหน้าสามสิบเอ็ดโอ้แต่โดนที่ออกไป หมุนหลบออกมาตายตัดมาฝั่งขวาไปแล้วครับมุม ลงฝั่งขวาหมายเลขเก้าล็อกหลบสวยครับแล้วไปลงกลางเติมที่หมายสิบเก้าโล่งๆแต่งเข้าขวายิงจิ้มโอ้ ตัดบอลได้ครับทางด้านหมายเลขสิบเอ็ดแทงให้หมายเลขสี่ไม่ แข่งขึ้นแรกครับ
กับสุรินทร์ ที ที เอส ครับ
อยู่ตรงเส้นไม่ต้อง
ครึ่งแรกนะครับ จะเป็นครึ่งหลังครับ ที ที เอส เก่งของ ที ที เอส แล้วครับเซนเตอร์ตัวนี้ครับจับตามองดูดีๆครับ หมายเลขห้ากัปตันทีม ยัดมาที่ตรงกลางครับคืนไปที่เซนเตอร์ฝั่งซ้ายเล่นกันสั้นๆครับหมายเลขห้า ยัดมาแนวลึกให้ กองกลางครับยังแย่งกันอยู่ที่เอาวอกแล้วอยู่ ที ที เอส ยัดมาซ้ายครับลูกนี้ปล่อยเป็นจังหวะได้เปรียบของสุรินทร์ ที ที เอส ครับ ยังไงน้องก็ระวังกันด้วยครับจังหวะห้าสิบห้าสิบครับ
ให้ตรง
เป็นสุรินทร์ ที ที เอส ยังได้บอลอยู่ที่เซนเตอร์ ยกบอลมาฝั่งซ้ายที่หมายเลขเก้าตัวทีเด็ดของ ที ที เอส แทงขนานมาครับโอ้โหลูกนี้พลิกแล้วเข้าขวาเป็นจังหวะฟาวหน้ากรอบเขตโทษของสุรินทร์ ที ที เอส มาที่ โยกมาที่ตรงกลางครับยังติดอยู่ที่อาวอกเลิฟอยู่ สุรินทร์ ที ที เอส จะเอาออกเลิฟอยู่เข้าซ้ายได้ยัง ลูกนี้ยังติดอยู่ที่อาวอกเลิฟอยู่ครับยิงจังหวะยังไง สุรินทร์ ที ที เอส จะได้ตั้งแต่อยู่ที่กรอบเขตโทษครับ ที่สุรินทร์ ที ที เอส ฝั่งขวาครับ ยัดมาฝั่งซ้าย ยัง ที่หมายเลขเก้าครับแหวกไปคนเดียวครับ จะยัดให้เพื่อนฝั่งซ้าย มาที่เอาสุรินทร์ ที ที เอส เข้าขวาไม่มีใครบล็อกได้ซ่าครับออกหลังไปครับสุรินทร์ ที ที เอส มาฝั่งขวาครับ ยัดไปที่ตรงกลางครับ เป็นจังหวะสวนกลับของอาวอกเลิฟอยู่ สุรินทร์แรดคืนหลังไปที่หมายเลขห้าโดนจับเลยครับ ได้เข้าขวาไหม โอ้โหลูกนี้ครับ หมายเลขสี่
ปล่อยไปปล่อยไป
ได้ยิงครับอุดครับ แทงขนานไปให้เพื่อนหมายเลขสิบเก้าได้พลิกแล้วครับ ได้ต่อแล้วครับได้ดวลเดียวแล้วครับหมายเลขสามสิบเอ็ดได้จ่อๆครับ ไม่ สุรินทร์ ที ที เอส ครับนำสองประตูต่อศูนย์ครับ อยู่ครับจะได้ตั้งเริ่มเล่นกันมาครับยิงไกลครับออกหลังไปครับหมายเลขสิบเก้า ลงมาฝั่งซ้ายครับที่ สุรินทร์ ที ที เอส ก็เซนเตอร์ตัวนี้อย่างนิ่งครับยัดมาด้านข้างครับหมายเลขเก้าตัวที่เด็ดของสุรินทร์ ที ที เอส ได้เข้าขวาแล้วครับลูกนี้เป็นลูกได้เปรียบครับซัดด้วยขวาครับยังติดที่ ไม่เหลือครับสามประตูต่อศูนย์ครับ จังหวะตัดกลับมาครับ
เอกแนวลึกแนวลึกเลยเออแค่นี้เองบอล
มาที่หมายเลขสิบเก้า
บอลมาหน้ามองหน้า
อยู่ที่หมายเลขเก้า ยังติดอยู่ที่ เป็นที่ เป็นจังหวะ เป็นจังหวะ เป็นลูก ลูกนี้ครับได้แล้วใจยิงเลยครับ ตามที่ครับได้บอลเดียวซัดด้วยขวาครับโอ้โหลูกนี้ข้ามคานไปไกลเลยครับ ครับ มาที่ตรงกลางครับอยู่ที่หมายเลขสี่ หมายเลขสี่ อยากมาครับมาที่หมายเลขสิบเอ็ดยังแย่งกันที่ตรงกลางครับ อยู่ที่หมายเลข ในครึ่งหลังครับเป็นสุรินทร์ ที ที เอส ครับชนะอาวอกเลิฟยูไปสามต่อศูนย์ครับ จบกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันครับ เป็นพี่น้องกันครับมีใบเหลืองใบแดงนะครับอันนี้คือความตั้งใจของผมผมขอรับผิดชอบคนเดียวครับ ในเรื่องของใบเหลืองใบแดงครับ ผมคิดว่ามันเป็นหลักจิตวิทยาของผมเองครับผมไม่อยากให้มีการแจกใบเหลืองแต่ว่าผมได้บีบกรรมการไว้ว่าถ้ามันเป็นลูกที่รุนแรงเกินไปก็ตักเตือนได้ครับ หรือรุนแรงเกินไปก็เชิญออกได้